สวัสดีครับ เกษตรกาฬสินธุ์ครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ในคลิปนี้นะครับก็ เข้าสวนมันสำปะหลังนะครับ เพื่อ ทำการฉีดปุ๋ยทางใบหรือว่าสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ ให้กับมันสำปะหลัง นะครับแปลงเนี้ย ในในรอบนี้ผมจะฉีด รอบที่รอบที่สี่นะครับ ซึ่งรอบที่สามผมได้ฉีดไปแล้ววันที่สามที่ผ่านมานะครับสามกรกฎาคมนะครับหกห้าที่ผ่านมา ก็วันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่สิบเจ็ด กรกฎาคมหกห้านะครับห่างจากรอบที่สาม สิบห้าวันนะครับ ก็ได้เวลา มาฉีดในรอบที่สี่นะครับ ปุ๋ยที่ผมใช้นะครับสำหรับฉีด ทางใบนะครับหรือว่าสารเสริมประสิทธิภาพนี่แหละ ผมยังใช้ตัวเดิมนะครับก็คือใช้สี่ตัวเหมือนเดิมนะครับถ้าใครดูในคลิปก่อนๆผมนะครับก็จะเห็นว่าในรอบที่สามผมก็ฉีดไปเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ในการฉีดปุ๋ยทางใบนะครับในรอบที่สามเนี่ยสภาพมันก็จะจะเห็นอย่าง จะเป็นอย่างที่ที่ทุกคนเห็นนะครับนี่คือรอบรอบที่สาม นะครับ ผ่านมาสิบห้าวันนะครับผ่านมาสิบห้าวัน มันก็จะงามขึ้นนะครับงามงามขึ้น นะครับอย่างที่ที่ทุกคนเห็นนะครับ ในรอบนี้ก็เป็นรอบที่สี่นะครับปุ๋ยก็ยังเป็นปุ๋ยตัวเดิมก็คือ ใช้สี่ตัวนะครับใช้สี่ตัวเช่นเช่นเดียวเช่นเคยนะครับแต่ว่าหลักๆผมก็ยังใช้น้ำหมักมูลสุกรและก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ปุ๋ยเกล็ดทางใบแล้วก็ โฟร์ที นะครับสี่ตัวรวมกันนะครับฉีดรวมกัน วันนี้ก็เป็นในตอนเช้านะครับ ผมก็จะฉีดในช่วง ช่วงเช้านะครับก่อน ก่อนเก้าโมงนะครับจะเสร็จให้เสร็จภายในเก้าโมง นะครับหลักการในการฉีดเนี่ยผมจะ ฉีดใต้ใบนะครับฉีดใต้ใบด้วยแล้วก็บนใบด้วยนะครับฉีดใต้ใบแล้วก็บนใบเพราะว่าปากใบของ ของพืชหรือว่ามันสำปะหลังนี่นะครับ มันจะอยู่ที่ที่ใต้ใบ นะครับนี่คือปากใบนะปากใบพืชอ่ะมันจะอยู่ที่ที่ใต้ใบเพราะฉะนั้นในการฉีดนะครับพยายามฉีด ฉีดด้านล่างนะครับเพื่อให้ ให้น้ำเนี่ยมันพุ่งมาที่ที่ใต้ใบนะครับ เนี่ยลักษณะที่ที่ผมฉีดผมจะฉีดที่ใต้ใบแต่บางครั้งอ่ะถ้ามันไม่สะดวกจริงๆมันก็ต้องฉีดที่ที่บนใบ นะครับก็จะฉีดที่บนใบด้วยนะครับ ทั้งบนใบแล้วก็ใต้ใบนะครับผมจะฉีดอยู่อยู่สองอย่างนะครับเพื่อที่จะให้ สารเสริมประสิทธิภาพของผมที่ที่ฉีดไปเนี่ยสามารถ ต้นมันสามารถที่จะได้รับ ได้เต็มที่นะครับ คือปากใบนะมันจะอยู่ที่ที่ใต้ใบนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรก่อนนะครับหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าอีกหลายคนก็ ก็รู้แล้วว่าปากใบพืชมันจะอยู่ที่ใต้ใบนะครับมันไม่ได้อยู่ที่บนใบ นะครับบนใบคือส่วนน้อยนะครับแต่ว่าที่มันเยอะๆมันจะอยู่ที่ที่ใต้ใบนะครับ เพราะฉะนั้นในการฉีดปุ๋ยทางใบนะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าฉีดได้จริงๆอ่ะก็ก็แนะนำให้ฉีด ทางด้านล่างนะครับเพื่อให้ เพื่อให้ปุ๋ยทางใบที่เราฉีดไปอ่ะมันสัมผัสหรือว่ามันโดนกับใต้ใบให้มากที่สุดนะครับเพื่อ ปุ๋ยทางใบหรือว่าสารเสริมประสิทธิภาพของเราเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพแล้วก็มันสำปะหลังจะได้รับเต็มที่ นะครับ คือมันแปลงนี้อายุอายุของมันนะครับได้ ได้สองเดือนนะครับสองเดือนกับอีกเจ็ดวันนะครับเพราะว่าผมปลูกวันที่สิบพฤษภาถ้าใครตามคลิปผมนะครับถ้าใครดูที่คลิปผมก็จะเห็นว่าผมปลูกวันที่สิบพฤษภานะครับวันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดก็ได้สองเดือน สองเดือนกับอีกเจ็ดวันนะครับ นะมันสองเดือนจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับใบมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เพราะว่าแปลงเนี้ยผมว่าผมจะทำการทดลองนะครับโดย ผมแนะนำ ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือเป็นขี้ ขี้ขี้แกะนะครับหรือว่าขี้แพะ นะครับ ที่ที่อยู่ในในหมู่บ้านผมนะครับเอาเอามา เอามาลองนะครับก็คือปรับปรับสภาพดินก่อนนะครับปรับสภาพดินไร่ละห้าสิบกระสอบนะครับไร่ละห้าสิบกระสอบแล้วก็หว่านปูนขาว หว่านปูนขาวเพื่อแก้ดินเป็นกรดนะครับ ฉีดเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่ฉีดเสร็จนะครับผมก็ พามาดูมันสำปะหลังที่ ได้สองเดือนแล้วครับเจ็ดวันนะครับใบมันค่อนข้างใบมันต้นมัน นะครับทรงพุ่มค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ คือในช่วงแรกนะครับสามเดือนครึ่งถึงสี่เดือนนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ต้นมันสำปะหลังของเรามีความสมบูรณ์ที่สุดนะครับ เพื่อ คือต้นมันสมบูรณ์นะครับมันก็จะส่งผลให้หัวมันของเราด้วยนะครับเราทำมันสำปะหลังนะครับ วัตถุประสงค์หลักคือเราต้องการเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังเพื่อต้องการให้หัวมันของเรามันใหญ่ ใหญ่แล้วก็ เปอร์เซ็นต์แป้งดีขึ้นนะครับ แต่ว่า โดยหลักแล้วทั่วๆไปนะครับเกษตรกรหลายๆคนเนี่ยในช่วง หนึ่งถึงสี่ เดือนแรกนะครับ ก็จะ คือเอาเอามันไม่ได้นะครับคือกำจัดวัชพืชไม่ได้ มันแค่แกนมันต้นเหลืองนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งส่วนน้อยนะครับส่วนน้อยที่มันสำปะหลังในช่วงสี่เดือนแรกเนี่ยจะสมบูรณ์นะครับมันก็เป็นบางแปลง นะครับเพราะฉะนั้นในการทำมันสำปะหลังหรือว่าทำรุ่นมันสำปะหลังเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ทำให้มันสำปะหลังของเราเนี่ยในช่วง หนึ่งถึงสี่ เดือนแรก นะครับหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยให้มันสำปะหลังของเรามีความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ เพื่ออะไรเพื่อมันจะส่งผลให้หัวมันสำปะหลังของเราเนี่ย นะครับมีการเจริญตัวที่ดี นะครับมันจะส่งผลให้หัวมันของเรานะครับดีไปด้วยนะครับต้นดียังไงหัวก็ต้องดีนะครับระยะปลูกนะครับระยะปลูกผมปลูกหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อ่า หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตรนะครับหรือว่าเมตรยี่สิบ นะครับปลูกห่างเหมือนกันเพื่อจะให้ รถไถเล็กนะครับขนาดยี่สิบเอ็ดแรงหรือว่ายี่สิบสี่แรงเนี่ยเข้าไปปั่น ปั่น ปั่นร่องกลางร่องกลางๆนี้ได้นะครับ ผมปลูก บางคนก็เมตรห้าสิบนะครับแต่ว่าผมปลูกเมตร เมตรยี่สิบนะครับ ระยะร่องปลูกของผมห่างเหมือนกันนะครับห่างเหมือนกัน แต่ว่าต้นมันกำลังจะจดกันแล้วนะครับใบมันสำปะหลังเพราะว่ามันสมบูรณ์นะครับ มันได้ได้ปุ๋ยนะครับการที่เราหว่านปูนขาวเนี่ยมันมีมันมีประโยชน์มากนะครับ หลายแปลงที่ ปลูกมันสำปะหลังที่ใช้ปุ๋ยเคมีมายาวนานผมเชื่อเหลือเกินเลยว่า มันแปลงนั้นก็คือเป็นกรดแน่นอนนะครับมันเป็นกรดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแปลงข้างๆนะครับที่ เป็นเป็นแปลงติดกันนะครับแปลงนี้คือห่างกับผมฝั่งขวานะครับนี่คือแปลงที่ปลูกก่อนผมหนึ่งเดือน นะครับพันธุ์เดียวกันนะครับปลูกก่อนผมหนึ่งเดือนระยะห่างของเขานี่เมตรสามสิบ นะครับเมตรสามสิบ ปลูกห่างกัน เขารองพื้นด้วย ปุ๋ยขี้ไก่นะครับขี้ไก่แกบแล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีด้วยนะครับใส่ปุ๋ยเคมี ก็ก็อยากให้ดูไปด้วยนะครับ ของผมคือเป็นขี้แกะนะครับเออขี้แพะนะครับขี้แพะแต่ว่าแปลงนี้เป็นขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่ นี่อยากให้มาดูแปลงนี้นะครับแปลงนี้ก็คือปลูกวันเดียวกันนะครับปลูกพร้อมกันห่างกันหนึ่งวันนะครับห่างกันหนึ่งวันเป็นพันธุ์มันเดียวกัน แปลงนี้เขารองพื้นด้วย ด้วยขี้วัว นะครับแปลงนี้คือรองพื้นด้วยขี้วัวพันธุ์เดียวกันปลูกติดกันนะครับ เป็นเป็นเป็นมันที่ผืนเดียวกัน แต่ว่าของผมจะ ฉีดปุ๋ยทางใบด้วยอันนี้ก็ใส่ใส่ปุ๋ยเคมีแล้วนะครับ เป็นพันธุ์พวงเพชรหรือว่าพันธุ์อีแหล่นี่แหละครับพันธุ์เนี้ย ก็อยากให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับ การที่เราใส่ปุ๋ยเคมีนะครับใส่ด้วยนะครับใส่ด้วยปกติก็ต้องใส่ด้วยนะครับ กับไม่ใส่มันจะมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับ อันนี้คือ ฉีดฉีดปุ๋ยทางใบด้วยผมก็ฉีดปุ๋ยทางใบด้วย นะครับ ปุ๋ยทางใบหรือว่าสารเสริมประสิทธิภาพพวกนี้มันก็จะ มันเป็น สารเสริมที่ส่งผลให้มันสำปะหลังของเราเนี่ยมันมีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะครับจากปกติที่เราใส่เคมีอยู่แล้วนะเคมีเราต้องใส่อยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใส่เคมีนะครับ ครับหลังจากที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับในการทำมันสำปะหลังนะครับไม่มีใครผิดใครถูกนะครับในเรื่องของการทำมันสำปะหลังแต่ว่าสิ่งไหนที่มันดีก็อยากให้ส่งต่อหรือว่าบอกต่อให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่รู้หลัก หลักหลายๆอย่างนะครับของการทำมันสำปะหลังเพื่อต้องการเพิ่มผลผลิตนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาผมก็เจอปัญหาครับสองตันสามตันต่อไร่ นะครับจะอยู่ประมาณนี้จึงเป็นที่มาของการศึกษาและเรียนรู้นะครับพฤติกรรมของมันสำปะหลังที่จะส่งผลให้ มันสำปะหลังเนี่ยมันมันสามารถลงหัว นะครับปุ๋ยตัวไหนที่ดีราคาถูก นะครับเราก็ที่มันเหมาะสมกับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ นะครับก็ศึกษาเรียนรู้หรือว่าแลกเปลี่ยนนะครับความคิดเห็นกันได้นะครับกับเพจ เกษตรกาฬสินธุ์นะครับไม่ได้มาขายโฆษณาหรือว่าไม่ขายสินค้าใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่า ผมทำคลิปขึ้นมาเพื่ออยาก อยากศึกษาอยากเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับมันสำปะหลัง เพราะว่าอาชีพหลักๆของผมก็ทำมันสำปะหลัง เพราะผมต้องการที่จะเพิ่ม เพิ่มผลผลิตให้กับมันสำปะหลังของตัวเองนะครับ ก็ได้ทำคลิปวิดีโอหรือว่า หลายๆแปลงนะครับ ศึกษาหลายๆแปลง ศึกษาเรียนรู้หลายๆอย่างนะครับ เพื่อมาปรับใช้ กับแปลงมันสำปะหลังนะครับ หวังว่า นะครับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนพอสมควรนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ เกษตรกาฬสินธุ์ขอบคุณและสวัสดีครับ